สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า สวัสดีรอบที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ รอบที่สี่ตั้งแต่เช้ามานี่เนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านลีโอนั่นเองพี่น้องเอ้ย อันนี้คือครัวนะคะ โล่งๆ นี่จะคิดเป็นว่าห้องรับแขก ห้องรับลมนะคะ อันนี้คือครัว ครัวบ้านลีโอ ยังไม่ได้มีอันนั้นขัง มันยังโล่งๆ อยู่ แต่ว่าเฮือนกับมันสิติดกันกับเฮือนเขาเจ้า ติดๆ กันเลยค่ะ ฮ้อนเนาะ บัดมื้อลงมานี่ฮ้อนค่ะ สิมาต้มหน่อไม้ไว้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สู่แม่ย่ากิน แต่ว่าแม่ย่ากะไปหาอวดลูกไผ่อยู่ไปจัก ลีโอมาดังไฟนะคะ ฉันมาบ้านเธอ เธอก็ต้องทำให้ฉันกิน มาบ้านย่านี่ฉันก็ดังไฟก็บ่เป็น ฉันบ่เคยไง เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเฮ็ด
เธอกลัวเล็บหักเหรอ
เล็บบ่มี
ฮะ
เล็บก็บ่มีดอก
เธอกลัวเล็บหักเหรอ
อ๋อ ทำไมสะก่อนใหญ่แท้ ครัวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดได้แล้วพี่น้องเอ้ย โล่งๆ แบบนี้แหละ แต่ว่าบ้านเพิ่นแป้นแป้นนะ ส่ำเฮือนยายขี อันเดียวกันโลด อันความแป้นความอันนี้นะ
กระบองอ่อน
เพิ่นมักสะอาดเนาะ
กระบองอ่อน
กระบอง จะรู้เหรอ บ้านฉันนะ ฉันจะรู้เหรอ
เพราะปกติเรามีกระบองนะ แต่ว่ากระบองอะไร
นั่นนะ เกิบขาดมาจาก
เกือบขาดกระบองนี่
ยังสันนะหิ่งนะ
ไม่
เดี๋ยวให้ลีโอดังไฟมาต้มหน่อไม้ไว้ก่อนค่ะ สิให้เพิ่นพาไปขึ้นเบิ่งเทิงเฮือน ห้องเฮือน
<laughs>
ห้องหอมื้อแลง
มันยังฮ้อนขึ้นมาได้ตอนนี้
เป็นยังสิบ่ได้
อยู่เทิงเฮือนกันโล่งๆ มีหยังดอกเธอว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกระบองกัน
เดี๋ยวสิมาเบิ่งทางหลังๆ กันพี่น้อง ทางนี้เป็นหลังบ้านนะพี่น้องเอ้ย ทางนี้หลังบ้าน อันนั้นถนน ถนนใหญ่ นางบอกว่าอัตะกี้ก็เป็นดินของนางนี่แหละ ตัวนี้ก็ แต่ว่าขายตั้งแต่ตอนพ่อเพิ่นป่วยเพิ่นว่า ตอนนี้แม่ย่าไม่อยู่นะคะ แม่ย่าไปกลางบ้านค่ะ ไปเอาหน่อไม้ไปให้พี่น้อง พี่น้อง อัน
เสี่ยวเรา
หน่อไม้น้อยเดียวนะก็ยังเอาไป <laughs> บอกว่าแกงแล้วจึงแบ่งไปใส่ถุงไปให้บ่ดีกว่าบ่
เราไปให้เสี่ยวเรา
ก็คือเลือกดังไฟหม่องนี่เนาะ
อ้าวไปดังหม่องได้สักเถอะ
คันสมมุติอันนั้นขึ้น หาแนวมาขัง ขังลมซ้ำหนึ่งเลยนะ เพราะว่าหน้าฝนนี่ฝนมันสิสาดมาได้นี่ เราคือบ่ตั้งวางนะ ตั้งเตาค้าง
จักสิเฮ็ดจั่งใด
คันสมมุติอันนั้นขึ้นมันก็สิแคบได้นี่ มันสิแคบ
อย่างที่เจ้าว่าเฮาไปจูพุ่นเลยเนาะ
คันล้างถ้วยก็ล้างลงนี่ ผัดเฮือนเขาเจ้าล้างบ่ได้ ต้องไปล้าง
ท่อลงพุ่นเลย เฮาท่อใส่เอาลงพุ่นเลย
แม่น
เพราะว่าเฮาก่อนั่นขึ้นเด้
คันสมมุติว่าไปเฮ็ดครัวอยู่ทางห้องน้ำทางผู้บ่ได้บ่
เฮาสิก่อแบบนั้นขึ้นนั่นเด้ล่ะ เป็นแนวล้าง เฮ็ดแบบก่อเอาจังซั่น
ต้มหน่อไม้ไว้กันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่สว่างเสวยดีเด้อพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละเราเป็นคนสะอาดนะ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำสองห้อง
ถ้าเฮาอยู่หั้นยังเพราะว่า
ห้องนี้ก็สิปล่อยเป็นโล่งไปเลยค่ะ
อยู่เพิ่นก็แบบอยากบ่ได้เก็บอิหยัง
ไส ไปเบิ่งห้องเธอ ห้องหอ
มันโล่ง
ขึ้นไป
มันโล่งไปเลย มันบ่มีหยังเลยเด้อเธอ
ก็ขึ้นไปเบิ่ง
มีแต่ตู้
แล้วเธอจะให้ฉันนอนในไส
แม่ ไป มันแดดอ่อนๆก่อน เฮาจั่งขึ้นไปเบิ่ง เฮาจั่งขึ้น
สิแดดอ่อนอีหยัง
กวาดอีกเพิ่นเนี่ย อีแม่เราก็กวาดอยู่ แต่เฮาก็ต้องไปกวาดใหม่คือกัน
อันนี้ก็เครื่องเตรียมไว้แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อแลงกินแกงหน่อไม้แซ่บๆ อีแม่เรานอน เรานอนในนี้ เรานอนในราง
เธอคิดว่าเธอจะอยู่ได้ไหมลูซี่
โอ้ย อันนี้เป็นข้างล่างนะพี่น้องเอ้ย ข้างล่างนี่ยายเรานอนอยู่ผู้เดียว ยังไม่มีฝ้านะ ยังไม่มีฝ้า
ยังมีฝ้าเพดานนะจ๊ะ
ส่วนลีโอนี่นอนอยู่ข้างเทิง
เฮาก็นอนอยู่เป็นหยังมื้อแลงกลางมุ้งนอนอยู่เตียง
นอนอยู่แค่นี้นะ
ไม่ใช่
ไม่นะคะ ไม่ไหวนะคะ โล่งโจ้งจังเลย นี่แหละมื้อแลงสิซื้อตัวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย 150 12 มันสิให้โชคในเด้อมื้อแลงเด้อ เจ้าถิ่นเจ้าฐานเอ๋ย เคยไปซ่องมันก็เด้อ ปิดประตูไว้อีกเหรอ เป็นบ้านไม้สองชั้นประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย บ้านนายลีโอ หลายคนก็อาจสิเห็นแต่รอบแรกที่ลีโอลงมาถ่ายให้เบิ่ง ขึ้นมาเบิ่งข้างบนบ้านห้องหอนะคะ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ
มันบ่มีหยังดอก เฮือนมันโล่งเบิด
ใส่เธอนอนในไส
นอนอยู่นี่แหละ
แล้วปิ่นหัวไปไส
ปิ่นหัวถึง มื้อแลงให้จังปูเอา
คือปิ่นหัวไปตะเวนตก
ใช่ ตะเวนตก เขาก็นอน เขาก็ปิ่นหัวไปทางพุ้นบ่ ปิ่นหัวทางพุ้น ถ้านอนทางพุ้นก็ปิ่นหัว
ทางนั้นนอกเปิด
ปกตินอนอยู่ข้างใน สาดอยู่ข้างล่าง ของอยู่ข้างล่าง
เอ้า อ๋อ อันนี้ขันนอกเปิง เปลี่ยนเครื่อง
ก่อน จังมาหาเอาสาดขึ้นมา
ป๊าด
มันฮ้อน กลางเว็นนะ มันอยู่บ่ได้ มันบ่คือกลางคืน
กลางคืนก็สินอนได้บ่
กลางคืนนอนได้ มันเย็น เธอสินอนอยู่ข้างล่างมันได้
ป๊าด
กลางคืนมันเย็นอยู่
กระเป๋าผู้ใดคือกระดอกกระเดียแท้คะ
กระเป๋าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าอยู่นั่นน่ะ ยังอยู่นะฮะ ยังบ่ได้เอาออก
บ่ ก็เลยใส่ไว้อยู่ในนี้เลย เพราะบ่ได้ใส่
โห โห โห
เปลี่ยนเอา แต่งว่า <laughs> นางสิสำรองป้อมปีแกงหน่อไม้ให้แม่ย่านางกิน
บ่ได้แกงปีสู่ย่ากินเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้
บ่มีปิ้งสักโตเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ ครัวกะสิแดดๆ เนาะ จักอีหยังต่ออีหยังดอกอะ กับสิประมาณนี้แหละน้องเอ้ย จับมันไปแกงใส่น้ำดูไก่หน่อยฮะ
โอ้
สมาฮ้องแท้ สบายดีอีกรอบเด้อ อุ้ย มือกะสั่น เจ้าน้อย FC บอกว่าเวียนหัว
สั่นสู้
แกงหน่อไม้กินรอบแลงเนาะ
โชว์ฝีมือแกงหน่อไม้สู่ย่า
แม่ย่ากำลังเอารถลูกไผ่ไปอวด ไปอวดชาวบ้านอยู่ อวดหมู่อวดเสี่ยว ไปเท่าใดรอบละ ขย้อนสิขี่รถใหญ่มา ย่านเขาบ่ฮู้ว่าลูกไผ่มา โอ้ย อุกอั่งทางใจนำแม่ก็ได้ <laughs> อันนั้นก็คือกระสอบถ่านเนาะ เฮารอเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อย เฮาจั่งสิจัดแต่งใหม่
เดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บนึงค่ะ
ไปหาอวดเขา เอาไปหลายรอบหนึ่ง เสี่ยวถามบอกว่า อันนี้โตซื้อใหม่บ่เฮ้ย เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บอกลูกไผ่ เพิ่นบอกว่า ไอ้นั่นหมู่ถามบอกว่า รถนี่รถโตซื้อใหม่บ่ บ่ รถลูกไผ่เฮา พุ้นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ว่าเมื่อกี้นี่ก็มาปุ๊บเลย
เพิ่นไปไลฟ์สดอยู่โรงเรียน
เออ ไปไลฟ์สด
ว่าสิแซ่บอะ
ขี่รถลูกไผ่เกาะเพิ่นเฮ็ดเท่าใดรอบละ ขี่ คักเด้อเด้อ เข้ากันคือหยังนี่ ลูกไผ่เว้าเป็น แม่ย่ามักอวด <laughs> จั่งใดแม่จะไปหะ
ไปพ้อหมู่พ้อกองก็นั่งเว้ากัน ว่าแนวใดซั่นน่ะ
<laughs> ได้หยังมา
ได้หยัง ไปหาหมู่ก็สิได้หยังมา แต่สิปาปลาแดกแล้วลูก
ซื้อมาเลยได้สองขวดเมื่อกี้นี่ ยังไปซื้อในโรงงานน้ำ
นี่เด้
ยังบ่ทันใส่ข้าวเบือ
ยังจะให้มันเดือดๆ ก่อน
คือเอียงอะเธอ เธอวางเอียงอะ วางหม้อก็บ่ตรง
ทานมัน ทานมัน ตาเอียงเหรอ เดี๋ยวสักครู่
รอแกงนะครับสักครู่
แกงใส่ปลาแดกขวดด้วยนะพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย สักสาม กินอร่อยดี
แต่ว่าบ่ทันละใส่หมากพริกหรอ
นี่ใส่หลายพริก
บ่ทันละใส่ข้าวเบือ
เบือเอาใส่ทีหลังสิคะ นี่ไง
สิใส่หลายอยู่บ่หมากพริกหรอ
โอ้ย เธอกินคนเดียว
เอ้ย ลมมาแล้วเด้ ยามมื้อแลง
เขาบอกผงชูรสบ้านใส่ เธอนะ ทำไมมันเม็ดใหญ่จังเลย
อันนี้ผงชูรสมาจากกรุงเทพฯ ใด
แม่น
บ่แม่น บ่แม่นผงชูรสอยู่ ซื้ออยู่ในบ้านใด
ใส่หลายๆ จ้ะ
อันนี้มาแต่กรุงเทพฯ ผู้ใด
มันสิเปื่อยอยู่บ่เธอ
ลูกชาย โอ้ย กินมานี่เท่าใดยังสิบ่เปื่อย
ลูกชายเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ที่ใด โรงงานอันนั้นบ่
ตอนที่ฉันลงมาไง
อ๋อ ผู้เธอซื้อมาจากกรุงเทพฯ
เออ ตอนที่ข่อยลงมาอันเดียวเลย รอบนั้นเดียวละ ตอนที่ข่อยลงมานะ เลย แต่กรุงเทพฯ อะ แบบว่าลูกลาวฝากมา ลูกชายลาว
ลูกชายคนที่สาม ที่สี่
คนที่สี่
คนที่สี่ ไม่ใช่คนที่สี่ครับว่าอยู่เนี่ย
สอง สาม สี่
คนพี่น้องเจ้าของ
แป๊บหนึ่งเด้อสิว่า
ใส่กระเบื้อง
เอาแซ่บๆ เด้อ
อุ้ย มันก็อยู่ในปลาแดกแป้งนัวนี่แหละ แซ่บบ่แซ่บเราพี่น้องเอ้ย
ใส่ข้าวเบียร์ลงไป
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ในปลาแดกแป้งนัวนี่แหละ ปลาแดกแซ่บก็แซ่บ เราบ่ได้ใส่หมูใส่หยังนะคะ ข้าวเบือก็ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่ค่ะ ตำจนกล้าม
ใส่แต่เห็ดหูหนู แม่นบ่เห็ดหูหนู
อือฮึ ตำจนกล้ามขึ้นหมด ปกติก็กล้ามนี่แหละ
เจ้าอย่าโซ่กล้ามนะ
ห่วย แต่คนใส่สายเดียวย่างเลาะแถวบ้าน เอาบ่ แม่เจ้าให้ก็ไปโฆษณาอยู่ว่าลูกไผ่มา เขาสิมาเบิ่งหน้าลูกไผ่เพิ่น เขาสิ อุ้ย ลูกไผ่เพิ่น พี่น้อง
ลูกไผ่ ไปหา ลูกไผ่ต่อยมวย
เลาะโฆษณาอยู่แถวกลางบ้านนะ รถลูกไผ่ รถลูกไผ่ก็ยังสิขี่รถใหญ่ลงมา
ขนาดจอดรถใหญ่ไว้อยู่เฮือนนะ บ่ได้เอารถใหญ่ลงมา
จอดหน้าตายบ่ ตากแดดลงมาตาย
<laughs> จอดไว้ ผู้อย่างนี้ก็ยืมซาเล้งแม่เสี่ยวลงมาก็ดี
หมากกล้วยยังคือหมากใหญ่เนาะนี่เลย
จะหน่อยก็เข้มซะ
มันบ่เข้มปลาแดกอันนี้นะ เอาขะแยงลงไปเลยนะ อุ้ย เอาอะไรอีก
เอา
คือล้างใส่หน่อยใช่ไหม
นัวแล้วบ่ ผักขะแยง อันน่ะผักขะแยงที่เขา
มาซิมเบิ่ง
ผักขะแยงที่ซื้ออยู่ในน่ะแม่นบ่
ฉันว่ามันนัวแล้ว
คือบ่ใส่เพิ่มอีกผักขะแยง เป็นจั่งใด
แซ่บ
เจริญอาหารนี่นะมื้อแลง
เอาซิมเบิ่ง
เอามาเบิ่งสิซิม เสร็จแล้วนะครับ แกงหน่อไม้ นางจะกินกับแม่ย่าตอนเย็นนี้
กินนะคะ เรา
ใช่ ตักไปให้น้าสาว แม่น แกงหน่อไม้แล้ว เฮาก็นึ่งข้าวต่อ อีนั่นนะ สิเว้าอะไรกัน หม้อมันบ่มีหู เพราะหม้ออีนั่น
ฝาหม้อ
ฝาหม้อ <laughs> หูมันเหี่ย หม้ออยู่เทิงเฮือนพุ้นก็มีล่ะ หลายใบ อีแม่เรา <laughs> มีแต่อยากให้ไป อีแม่เราเก็บ เกลือไก่จะให้เปิดร้าน เราก็อยู่เฮือนตลอด
ฉันยังไม่ไปนะ
เป็นอะไร
ฉันยังไม่ไป เธอก็เอาไปให้
บ่ให้
โอ้ย ตักน่ะก็ตักสิหลายๆ แน่ เออ แกงหน่อไม้บักหลายนี่ก็ยอมอยู่ ตักน้ำมันใส่
เอาไปกินเฮานั่นแหละ
โอ้ย กินก็ได้นะพี่น้องเอ้ย
อยู่เต็มถ้วยอยู่
น้าสาวเหรอ
กะน้าสาวกะน้าบ่าวก็เป็นน้องของแม่
กะน้าสาวนั่นแหละ
เออ กะน้าสาว
แล้วกินกับจักคน
สองคนกับผัว
อ๋อ โอเค ถ้วยหนึ่งนั่นแหละ พอดี แซ่บไม่แซ่บก็แซ่บเอานะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้กับพี่น้อง จังติดตามตอนแลงๆ กินข้าวแกงหน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อไม้สู่แม่ย่ากินจ้า ตอนเย็น ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคน FC ทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า